ในส่วนของเรื่องผิวกำลังสองนะครับก็ผิว กำลังสองในสามมิตินะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างในลักษณะนี้นะครับ ก็สำหรับ คลิปที่เหลือนะครับ ใครที่รู้สึกว่าคล่องแล้วนะครับ ก็อาจที่จะข้ามไปศึกษาเรื่องอื่น ต่อ ก็ได้นะครับ คราวนี้เรามาดู ตัวอย่าง 1.5.5 นะครับ ว่าถ้าเราทำจะต้องทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นตัวนี้บอกฮะจงบอกชื่อของผิวกำลังสองนะครับ เราก็มาดู ถ้าตัวนี้เป็นค่าคงที่นะครับ ที่เป็นบวกนะครับ ที่เป็น บวกตัวนี้มันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างสมมติตัวนี้ เป็นค่า 3,200 z เป็น 1 เนาะตัวนี้ก็จะเป็นชัดเจนว่าเป็นวงรีนะครับ เป็นวงรี แต่ถ้าตัวนี้เป็น0นะครับ สมการที่เหลือนี้นะครับเป็นพาราโบลานะครับ หรือตัวนี้เป็น0ก็เป็น พาราโบลานะครับ ดังนั้นผิวกำลังสองนะครับ ผิว กำลังสอง นะครับ ก็จะเป็น พาราโบลอยด์นะครับ เพราะว่ามันมี พาราโบลา2นะครับ และตัวนี้บอกว่า แล้วก็มันมี อีกอันหนึ่งที่เป็นวงรีนะครับ ก็จะเป็นเชิงวงรีนะครับ คราวนี้รูปนะครับ รูป ของเราเคยจำได้เนาะรูปต้นฉบับจะเป็น ประมาณ ถ้วยหงายในลักษณะนี้นะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับแกนผิวด้วย ตัวนี้ปรากฏว่าแกนผิวคือ z นะครับ แกนผิวคือ z เพราะว่า z ต่างจาก ที่อื่น ดังนั้นมันก็จะเป็นรูป ดั้งเดิมนะครับ ก็จะมีรูปลักษณะนี้เลยนะครับ คราวนี้เรามาหาตัวที่เหลือกันนะครับ หาสิ่งที่เขาให้หาระยะตัดแกนนะครับ ระยะ ตัด แกน x คำนวณได้จาก ก็ให้ทุกตัวเป็น0นะครับ ก็จะได้ 25x ยกเว้น x ก็จะ 25x กำลังสองเท่ากับ0นะครับ x เท่ากับ0แสดงว่าจุด000นะครับ อยู่บน กราฟนี้นะครับ ระยะตัดแกน y จริงๆก็ เช่นเดียวกันนะครับคำนวณได้จาก 16 y กำลังสองเท่ากับ0ก็จะได้ y เท่ากับ0นะครับ ก็ ระยะตัดแกน z คำนวณได้จาก ให้ตัวอื่นเป็น0นะครับเดี๋ยวเฉพาะ z 3,200 z ก็ได้เหมือนกันว่า z เท่ากับ0นะครับ อันนี้รอยตัดบนระนาบพิกัดนะครับรอยตัดบนระนาบพิกัด รอยตัดบนระนาบพิกัด ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราใช้ บางตัวนะครับเราใช้วิเคราะห์ที่มาของสมการรอยตัดบนระนาบพิกัด เราเริ่มจาก x y นะครับก็คือ z เป็น0นะครับตัวนี้ x y ก็จะได้ คือนะครับคือ 25x กำลังสองบวก 16y กำลังสองเท่ากับ0นะครับซึ่งมันมีได้ก็คือ x จะต้องเป็น0 y ต้องเป็น0นะครับนั่นคือนะครับ นั่นคือ x เป็น0 y เป็น0และระนาบพิกัด x y ก็คือ z เป็น0ด้วยนะครับ คราวนี้รอยตัด บน ระนาบอื่นนะครับรอยตัด บน ระนาบ พิกัด x z บ้างนะครับ x z y จะต้องเป็น0นะครับ คือ 25x กำลังสองเท่ากับ 3,200 z ซึ่งก็คือตัวนี้มันก็จะเป็น ไฮเปอร์เป็น พาราโบลานะครับแล้วก็รอยตัดบนระนาบพิกัด y z ให้ x เป็น0นะครับก็คือ 16y กำลังสองเท่ากับ 3,200 z นะครับที่ทำมาทั้งหมดนี้บางคนอาจจะบอกว่าเราจำเป็นไหมที่จะต้องเอา 3,200 ไปหารนะครับก็แล้วแต่นะครับไม่ หารตลอดก็ได้หรือไม่หารก็ได้นะครับเพราะการวิเคราะห์มันก็ วิเคราะห์ในลักษณะนี้ได้นะครับ กับรอยตัดบนระนาบ z เท่ากับ1นะครับก็แค่แทน z แทนสมการ นี้ด้วย z เป็น1นะครับ บนระนาบ z เท่ากับ1นะครับแทนค่า คือ 25x กำลังสอง บวก 16y กำลังสองเท่ากับ 3,200 คูณ z แต่ z คือ 1 นะครับก็จะเป็นตัวนี้ซึ่งก็คือวงรีนะครับ ซึ่งถ้าเราทำให้ ซึ่งจากสมการตรงนี้นะครับเราก็สามารถจะวิเคราะห์ให้ละเอียดขึ้นนะครับเช่นเอา 3,200 นะครับไปหารตลอด นะครับ ตัวนี้ได้ออกมาเป็น y กำลังสองเท่ากับ 200 นะครับ x กำลังสอง 3,200 หาร 25 32 คูณ 4ได้ 128 นะครับ ก็ ตัวนี้มันจะทำให้รายละเอียดในการเขียนรูปเพิ่มขึ้นนะครับก็คือว่าในการวิเคราะห์ เมื่อกี้นะครับเราจะได้ว่ารูปของเรา จะเป็นในลักษณะ นี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ที่รอยตัดนะครับรอยตัด z เท่ากับ1 z เท่ากับ1มันก็จะมี ตัวนี้เนาะมันก็ ขึ้นไปนะครับ ตรงที่จุดตัดตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะ จาก a นะครับ a คือ square root 200 นะครับ b ของเรานะครับคือ square root 128 นะครับเราก็จะได้ว่านะครับตัวนี้ก็จะเป็น z คือ1นะครับตัวนี้ z คือ1ทั้งหมด z คือ1ตรงนี้โจทย์ไม่ได้ให้หานะครับแต่ว่าผมทำให้ดูเฉยๆจริงๆมันมีขึ้นไป อีกแต่ว่าเรา พิจารณารอยตัดส่วนนี้นะครับ เนาะก็จะเป็น ตัวนี้พอ ไอ้เจ้า ฝั่ง นี้นะครับถ้า x เป็น0นะครับฝั่งนี้ y เป็น จริงๆผมทำรูปไม่ค่อยสื่อ ครับ มันจะต้อง เวลาที่ ตัดมานะครับนะโอเคให้มันเยื้องมานะครับเยื้องมา ตรงนี้ เนาะโอเค อันนี้ให้มันขนาดนะครับมันก็จะมีจุด จุดที่ x ตัวนี้ก็จะเป็น ขอโทษนะครับตัวนี้งุ่มง่ามนิดนึง ก็จะเป็น z เป็น1นะครับ x ตัวนี้ เป็นอะไรบ้างก็มี รูท128นะครับ0 1แล้วก็ตัวนี้ ตรงนี้จะมีลบ รูท128นะครับ0 1ตัวนี้ซึ่ง ค่า y เป็น0นะครับค่า y เป็น0แล้วก็ ส่วนที่ x เป็น0บ้างนะครับ x เป็น0 0บ้างก็จะมี0 1แล้วก็ square root 200นะครับอีกฟาก ก็จะเป็น จุด1จุด z เป็น1นะครับ square root 200แล้วก็1นะครับเราได้4จุดที่รอยตัด z เท่ากับ1นะครับเราอาจจะหาจุดอื่นๆได้ตัวนี้เป็นจุดที่สำคัญ ถ้าจะเอาเฉพาะรอยตัดนี้นะครับ อันนี้ไม่ซีเรียสเพราะว่าโจทย์ไม่ได้ถามนะครับ สิ่งที่ถามอีกอันหนึ่ง ถามอะไรบ้าง รอยตัดบนระนาบพิกัดโอเคและ พิจารณาการสมมาตรของผิวนะครับซึ่ง การสมมาตรของผิวนะครับก็สามารถที่ทำได้โดยการโอเคระนาบ x y ตัวนี้ควรจะคล่องแล้วนะครับตัวนี้แทน z ด้วยลบ z นะครับ อะไรต่างๆนี้นะครับ จะได้ผลตามนี้ออกมานะครับ ไม่ขอกล่าวเพิ่มเติมเพราะว่าหลักการเดียวกันตลอดนะครับ เราก็จะได้ข้อสรุปว่ามันเป็นระนาบ yz ระนาบ xz แกน z ที่มันสมมาตรนะครับ พวกที่เหลือไม่สมมาตรนะครับ มันก็จะได้เป็น ผิวพาราโบลอยด์เชิงวงรี วันนี้ผมขอเช็คว่าเมื่อกี้ผมเขียน พาราโบลอยด์ไหมนะครับ โอเคนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็ ครบถ้วนแล้วก็มีเกินๆมาด้วยนะครับ ในคลิปหน้าก็จะเป็นตัวอย่าง ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ